สวัสดีครับ ผมดีเจเป้ครับ วันนี้เราจะ นำเสนอเพลงนี้ครับ เพิ่งทำตะกี้โชว์พัฒนาฝีมือครับ ไม่รู้ตอนนี้ถึงขั้นไหนแล้ว ผมก็ว่าเริ่มจะดีขึ้นมานิดหน่อยนะครับ ครับ ขอฝากนะครับ ให้ลองฟังครึ่งเพลงครับ อืม อ่า นี่นะครับ ผมให้ฟังแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ อืม นี่ครับ เจ PuPaE ครับ ฝากผลงานด้วย อืม ครับ ขอบคุณครับ